เออเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงนึกถึงเราเมื่อก่อนเลยว่ะพี่อยู่
นี่ไอไอเวนด้วย เมื่อก่อนก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ก็พิมพ์เราก็พิมพ์อย่างเงี้ยแหละ
นึกถึงเราเมื่อก่อนเลย
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เอาแล้ว
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาอะไรมาแก้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะไอ้นั่นไงพี่เดวิลวอล์กไงไม่รู้เอาถอดยังตอนแรกก็ใส่
ตอนแรกเอาไปถอดปะ
ออกไปถอดเนี่ย
ไม่รู้ไม่ อ่ะใช่
ไม่ได้
มันรีบออกไปถอด
ใช่
ถอด
รีบรีบออกไปถอดแล้วก็รีบกลับเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้ตอนกลับเข้ามายังใส่อยู่
ผมใช้คิดคู่อะพี่ยิงเราเด้งน่าจะเป็นเฮดเกียร์แน่
บีน่าจะมีนะบีมี
ๆเฮ้ยโทษนะ
ไม่โดน
บนบ้านครับ
อ่า ดีใช่ไหม
เข้ามาแล้วพี่ห้องวายแล้ว
เปลี่ยนสไนไปแล้วนี่เนี่ยสไนอยู่นี่
ไม่ใช่คนละตัว
หาแล้ว
เกือบ
เกือบไปครับถือว่าเกือบ
ยิงไม่โดน <laughs> เกือบเหงาแล้ว เกือบเหงาแล้ว
เอ้ยได้ดูเอแล้วผมก็ขอจับปืนนี้แล้วกัน
อุ้ยสไนกลาง
อุ้ย เอาเรื่องมาพี่ เฮ้ยลงตลาดลงตลาดพี่ตลาด
ไม่เจ็บมากเลย
ลงไปวะ
หลังหลังหลังอับดุลหลัง
อ๋อลงไปแล้ว
มันไปแล้ว
ผมไปทางบ้านพี่ผมไปทางบ้านนะ
ขึ้นขึ้นไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมดันบ้านมันนะ แมนรอพี่แป๊บ
เจอ ตัวหนึ่งอยู่
ดูมาดูกลางไหม
ได้ครับพี่
แน็กแรก
สไนล็อกผมแน่เลย
Headshot.
อ่าเทียซีซีเจ็บ
มาแล้วเปลี่ยนปะ
Double kill.
ตัวนี้ก็เจ็บไป
เอ้ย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 
ยิงไม่โดน
เออ
เอาพกคืนมา
วืดจัดจัดเลย
Mission fail.
แบบนึง
Okay, let's go.
ผมไประเบิดทางเข้าบีก่อนนะ
อะไร
มีอุโมงค์เอตัวหนึ่งอะ
Double kill.
รถถังรถถังหน้ากลางตัวหนึ่ง
Triple kill.
น่าจะบนบ้าน
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
โอ้โห นิดเดียว
ทำบีมาเราเพื่อนทำบีรัน นี่ก็เอารถไป ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไม่ต้องโอ้ย
เอาเด
เล่นอย่างนี้คนอื่นไม่ต้องยิงกันแล้วมั้ง
ฟุกชัด
<laughs>
สบายไม่ต้องเลยนะ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เอาแล้ว
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาอะไรมาแก้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
รถถัง
พระเลขไง
พี่อยู่มีไหมมีอันนั้นไหม
อยู่ก็ดีพี่
อ่าใช่ไหม
เออชั้นสองพี่โอ้
Bomb has been planted.
เฮ้ย
เดี๋ยวมันยิงง่ายขนาดเลยพี่
<laughs>
มัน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 ได้เหรอพี่
ขายกันนะ
โอ้
Bomb defused.
ผมมองบาเลนมาแล้วอ่ะ
ไปนะ
โอ้โห
เปลี่ยนก่อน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 
Mission success.
บอมเอ
ก่อนเลย
บอมเอไปเล่นสองคนเรียบร้อย
โอ้ไม่ทันแล้วพี่
ครับผม
อ่าฮะคนละกระบอกไปเลยลำล
คนละกระบอก กำลังต้องการ เอาดีธนูละ
หน้ากลาง
ไปขึ้นบ้านแล้วโอ้ยไม่ดับบ้าน
สุดท้าย
<laughs> เปิดก่อนใช่ไหม <laughs>
เหลาเหลาเหลา
เข้าป้อมนี่ไง แล้ว
โอ้โหมันเล่นสองบอม
<laughs> อยากเปิดก่อนใช่ไหม
โอ้โห
Okay, let's go.
อุ้ย
ำเฮ้ยมาแล้ว
เขาก็มีวะพี่
ปัง
แล้วเปิดไซบีให้หน่อยดิ
เยอะสุด
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงตัวข้างบนได้แต่ตัวข้างล่างว่ะ
ดูให้ดูให้ อุ้ย
เอามันธนูเข้ามาเมื่อกี้ไอ้ดีให้ได้
อุโมงค์เออะล่าสุด สวย
เรียบร้อย
Blue team win.
โอ้โห
เออเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงนึกถึงเราเมื่อก่อนเลยว่ะพี่อยู่
ไอ อ่าเมื่อก่อนก็อย่างเงี้ยแหละก็พิมพ์เราก็พิมพ์อย่างเงี้ยแหละ
เราเมื่อก่อน
เอ้ยทำไมเมื่อก่อนเมื่อก่อนเยโดเขียนไม่กดไม่เก่ง
มันโน้ตบุ๊กผมมันปรับจอกว้างไม่ได้
Okay, let's go.
เพราะว่าอาทิตย์ช่างเขาได้มาทำป่ะที่บ้าน
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่รู้
เฮ้ยหน้ากาก
เอาแล้ว
ใช่เหรอ
กลางกลางดันขึ้นมา
ต้องได้
อุ้ย
ทำปอมดันไปทางบ้านเราไม่รู้ไปไหนต่อ
Bomb has been planted.
ไอ้ตัว
จะมาแอล
ตัวตัวนี้ที่พิมพ์มาพี่
ใช่
ใช่ปะ
หน้าไอแอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
ไอ้ไม่ตัวนี้ตัวนี้ก็พิมพ์
พิมพ์เยอะพิมพ์ทุก
หน้ากากเร่งอะไรตัวเนี้ย
ฟังกับคนใครเป็นวะเสียงโคตรดังอะ
ใครเดิน
เฮ้ยยาวยาวอยู่ที่ขวาไปซ้ายแล้ว
เพราะว่าแค่ปกก็พอละมั้งนะโอ้โห
หายครับ
หนักที่ผ่ายเลย
เอาเร็วมึงคิด
Okay, let's go.
เริ่มตัดตัว
ขวาเนี่ย
เชื่อมอีกตัวเชื่อมตัวนึงวิ่งไปไป
ใส่
Headshot.
ใช่ไหมตัว
ลืมใส่เบลเล่
มาแล้วชาร์จหนังเอกลับไป
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
กำลังวิ่งครับผม
เดินมันมีตัวหนึ่งหน้าเด้งดีจัดเลย
เออแล้วผมก็ยิงมันนาเด้ง
ไอ้สมปอมนั่น
All right, let's move out.
สมป่องตัวแล้ว
โอ้โหหน้าอีกอะ
ผมผม
ไปยาวดันนั่นแหละพี่ยาวดันไปดูไว้ไปดูไว้ไกลๆพี่
เอ้า
เฮ้ยมึงผมไม่เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ซ้ายขวาเลยอ่ะ
ได้บีสองสอง
L L
ยาวพี่
ยาวมาแล้วยาวมาแล้ว
ประมาณขึ้น
เดี๋ยวนะไม่ยังยาวหาย
L สอง
ผมว่าให้อุ๊ยยาว
ทั้งระเบิดทั้งปืน
โอ้โห
เรื่องอะไร
Okay, let's go.
เฮ้ยหน้าเอโดนระเบิดตาย
ไปพี่ยาวดัน
และไอ้
Fire in the hole!
เขื่อนอะ
L ดัน
วางให้
อีกตัวนึงเอาอีกตัวนึง
Bomb has been planted.
ไม้
ขวาขวาหลังมั่งขวาหลังมั่งขวา
ระเบิดไปกิน
เคาน์เตอร์ L
โหหน้าเด้งอ่ะ
สองตัว
โดดกลางได้
โอ้ยเยอะ
เดี๋ยวพี่
กลางตัวกลางตัว
Double kill.
ไอไอสองเงินใส่หน้ากากเหรอพี่
ใช่แหละ
ใช่ใช่พี่ว่านะ
ใช่
ไอตัวเนี่ยสรุปเลย ปอมหนึ่ง
สุดสุด
สามสามผมไม่ใส่
All right, let's move out.
ครับผม
ใส่แม่งหมดไอ้เหี้ย
สมปอม อ๋อที่พิมพ์ตอนแรกนี่คือแบบมีของเนี่ยว่าแหละ
กาก
กลางโกง
เราไม่เห็นนะ
ดาวอยู่ไกลเลย ไม่ได้ไกลอยู่รถเนี่ย
ในกลางตัว อุ้ยกลางสองสามตัวเลยพี่
Headshot. Chain headshot.
ไกลตัว
ที่วางครับผมมาเด้งอีกแล้วไอ้ซ่า
Triple kill.
เฮ้ยตัวไหนวะพี่
All right, let's move out.
เป็นจิ้วๆเชื่อไม่ตัด <laughs> สวยพี่
เอเอหลังไม้ซ้ายมือ
ซ้ายมือเลยพี่ โอ้โหซ้ายสองพี่ซ้ายสองพี่
กลาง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 
ไงยูวิกมาโดนกับพี่ด้วยนะ
ครับผม เป็นสองเลยครับ
Red team win.
ค้างค้าง